สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้ถือว่าน้องจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ก็ว่าได้นะครับ คันนี้คือ Mazda Sport Sedan SKYACTIVE นะครับ คันนี้คือ Mazda หนึ่งจุดสาม นะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับ ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรถสีดำเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ น้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้วนะครับ มีเก็บช่วงล่างไป เปลี่ยนแท่นเครื่องไป เปลี่ยนลูกรอกตัวตั้งไป แล้วก็ถอดซักถอดฟอกถอดสปา พร้อมขัดเคลือบสีให้อย่างดีตามสไตล์ของ IZE USED CAR เก็บให้หมดแล้วมีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับกลับอย่างเดียวนะครับ รุ่นนี้น่าใช้งานมากๆ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ในตลาดขายอยู่ สองแสน กว่าบาท แต่น้องไม่ขายนะครับ น้องขายให้ในราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ไม่ถึง สองแสน บาทได้รถดีๆ ใหม่ๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ Mazda เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆนะครับ คนขับเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันได้ปีใหม่ๆ และลงตัวแบบสปอร์ตนะครับผม สวยงามวัยรุ่นนิยมมากๆนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ตามสเปคโรงงานนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก มีมัลติฟังก์ชันต่างๆ ครบเลยนะครับ และตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับ ตกแต่งแบบ Kevlar มาให้ด้วยนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตกแต่งแบบ Kevlar เดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งพวงมาลัยคอนโซลกลางตรงเกียร์นะครับ ต่างๆนะครับ ตกแต่ง Kevlar มาจากโรงงาน ฝั่งคนนั่งข้างก็มีแอร์แบ็กนะครับผม นี่นะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาแค่ สองแสน สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เลขไมล์วิ่งมาแค่ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เป็นระบบแบบ keyless นะครับ เป็นกุญแจแบบใส่กระเป๋านะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มแบบสตาร์ทนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไขแต่อย่างใดนะครับผม สปอร์ตลงตัวนะครับ เกียร์มีแบบ Shiftronic ด้วยนะครับ เล่นแบบ manual ได้นะครับ ภายใน หรูหรานะครับ ดีไซน์แบบแบบยุโรปเลยนะครับ ดีไซน์เหมือนรถยุโรปเลยนะฮะ ภายในก็เบาะต่างๆ ไม่ฉีกไม่ขาดสะอาดสะอ้าน ถอดซักถอดฟอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ Mazda สอง นะครับผม แม้จะเป็น Mazda สอง แม้จะเป็น type คือ Eco Car แต่เขาบอกว่าขับดีกว่าค่ายพวก Honda Toyota อีกนะครับผม ถ้าเทียบกับพวก City Vios อันเนี้ยตัวเนี้ยขับค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดแบบ โดยใช้รีโมทได้นะครับ และเบาะนะครับ เบาะด้านในนะครับ สามารถพับลงไปได้นะครับ เนี่ยดึงตรงเนี้ยเบาะสามารถพับลงไปได้หมดเลยนะครับ สามารถแยงของยาวๆจากห้องสัมภาระเข้าไปในส่วนตัวรถได้เลยนะครับผม หลุมอะไหล่แม่แรงต่างๆ อยู่ครบสวยงามนะครับ ไม่มีการเจาะติดแก๊สอุดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ ซอกเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะ รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ บอดี้สวยๆ คัดพิเศษ สำหรับ เอฟ ซี IZE USED CAR อยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับ คันนี้ภาษีภาษีไม่ขาดนะครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม นะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินได้ทุกเบนซินที่ขายอยู่ในประเทศไทยเลยได้ทุกกลุ่มเลยนะครับ ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ เก้าเจ็ด แล้วก็พวกเบนซินต่างๆนะครับ เติมได้ทุกน้ำมันที่ขายอยู่ในประเทศไทยในกลุ่มของเบนซินนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานทุกจุดนะครับ ได้รถปีใหม่ๆนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับขี่ทางไกลสบายๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ได้รถปีโคตรใหม่เลยนะครับ รถไม่ถึง สิบ ปีนะครับ แต่ราคานะครับ อดีตนะครับ ออกห้างผมจำไม่ได้ว่า หกเจ็ด แสนบาทหรือเปล่านะครับ แต่ปัจจุบันผมขายให้ไม่ถึง สองแสน บาทนะครับ นี่นะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับผม ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายเป็นรถ อีโคคาร์ก็จริงแต่เป็นสปอร์ตแบบซีดานนะครับ มันผลิตออกมาแบบหรูหรามากได้ inspiration มาจากรถยุโรปนะครับ แดชบอร์ดต่างๆเนี่ยตรงนี้มีจอถ้าไปเปลี่ยนเป็นจอเนี่ยก็จะเหมือนพวก บี เอ็ม นะฮะ ตกแต่ง Kevlar มาจากโรงงานเลยนะครับ เกียร์ต่างๆ มี sport mode ด้วยนะฮะ มี sport mode ด้วยนะครับ แบบใครที่แบบชอบแบบซิ่งๆนิดๆนะครับ ก็มี sport mode ให้ วิทยุเดิมจากโรงงานสามารถเล่น ยู เอส บี เล่น เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ก่อนมัดจำคุยกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่ามัดจำตัดหน้าคนอื่นนะครับ ถ้าพี่ไม่พร้อมจริงๆ อย่ามัดจำนะครับ น้องขอนะฮะ ขอให้คนที่พร้อมก่อนเสมอนะครับ นี่นะฮะ และคันนี้ก็มีระบบ iStop ด้วยนะครับ เวลาจอดติดไฟแดงนะครับ มันจะมีระบบตัดทางการทำงานของเครื่องยนต์เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันเป็นเทคโนโลยีของ Mazda นะครับ มีปุ่มปิดนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ หายใจไม่ทันครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ น้องจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR นะครับ อัตราเร่งดีช่วงล่างนิ่มเงียบเกาะถนนนะครับ ขับขี่ดีจริงๆ อยากให้มาทดลองนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้นะครับ ยินดีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาดูรถได้ เราบริแค่มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับ รถ Mazda เป็นรถที่ยอดนิยมมากๆนะครับ ติดหนึ่งในห้าอยู่แล้ว คนนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับ เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับ มีศูนย์บริการทั่วประเทศไม่ได้ยกเลิกนะครับ Mazda ปัจจุบันยังทำตลาดอยู่ในประเทศไทย มีแทบจะทุกอำเภอนะครับ นี่นะฮะ คันหน้าก็ Mazda นะครับ ขับไปไหนก็ Mazda นะครับ คนยังใช้งานอยู่ มีศูนย์อยู่บริการทั่วประเทศ สามารถเข้าศูนย์ทั่วประเทศได้เลยนะครับ หากขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะได้หารถดีๆมาบริการพี่ๆ เอฟ ซี ต่อไป ฝากกันไว้ด้วยครับ กับ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม SKYACTIVE ปี สองพันสิบหก มือเดียวป้ายแดงออกห้างแบบนี้ ขอบคุณครับ